สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราได้รับภารกิจพาใครไปเรียนว่ายน้ำนะ
เอลิน
วันนี้เราจะพาเอลินไปว่ายน้ำนะคะทุกคนดูสิได้รับภารกิจที่คนว่ายน้ำไม่เป็นต้องพาเด็กไปเรียนว่ายน้ำ
อาจารย์รู้ด้วย
ฮะ
อยากรู้ด้วย
อาจารย์ว่ายน้ำไม่เป็น
ไอ้สาร
เอลินจะสอนเหรอ
มีตุนตูต่อตน
คุณครูสองคนมีคนหนึ่งดูแลเอลินคนหนึ่งดูแลอาแจมเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรอาแจมไปเฝ้าเอลินเฉยๆก็ได้
ไม่เอา
ทำไมอะ
ไอ้ไงมีตุนตูต่อทน
ฮะอาแจมต้องมีคุณครูสองคนเลยเหรอ
ใช่
ซ้ายขวาเหรอ
ใช่เอลินไอจำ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 
อาลีอาแจมอาลีอาแจมอาลีอาแจมมีสองคนแค่นี้เหรอคะ ถ้าสมมุติว่าอาแจมว่ายน้ำไม่เป็นอาแจมตกน้ำเอลินช่วยอาแจมได้ไหม
คุณตูต้องช่วย
อ๋อคุณครูก็ช่วย โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะพาเอลินไปเรียนว่ายน้ำนะคะ
ไอจำ
ฮะ
เอ็นจะให้ไอจำ อยู่ตอนนี้เอ็นอยู่ตอนนี้
แล้วไงต่อ
ให้ไอจำ
ว่ายแข่งกันเลยไหม
ใช่
โอ้โห มีเด็กท้าแข่งว่ายน้ำท้ากับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเรา รู้ปะเนี่ยว่าแต่ว่ายน้ำไม่เป็น
รู้
รู้แล้วยังจะให้แข่งกับเอลินอีกเหรอ
ใช่
โอ้โหไปค่ะเดี๋ยวแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาเอลินไปเรียนว่ายน้ำขอแต่งหน้าก่อนได้ไหมคะสภาพเราคือเหมือนเด็กเพิ่งตื่นอะ
ตัวหาย
กลัวหาย <laughs> พอไปเจอคนทุกคนเราต้องแต่งหน้ามันไม่สวย
เดี๋ยวพี่เราบอกไอ้แจว่าไอ้แจไม่ตรวจ
<laughs> ใช่แต่งหน้าเดี๋ยวมีคนบอกว่าแจมไม่สวย เอลินว่าแจมแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าไหนสวยกว่ากัน
ไม่แต่หน้า
หุยไม่แต่งหน้าสวยกว่าเหรอ
ตัวไหน
เอ้ยแปลว่าแบบไหนก็สวยใช่ปะโอ้ยโอเคค่ะทุกคนเราแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันบนรถค่ะพาหลานไปเรียนว่ายน้ำกันไปไหมโอเคไป
ไอ้จำ
ค่ะ
กี่โมงเนี่ย กี่โมงเนี่ย
อยู่บนรถแล้วค่ะนี่อุ้ยวันนี้รับบทเป็นหม่อมมีเลยนะคะเนี่ยขับรถพาเอลินไปเรียนว่ายน้ำ ดูเด็ก ไปเรียนว่ายน้ำโอเคก็เย้ <laughs> ถึงสระว่ายน้ำแล้วค่ะ พิกาปู เดี๋ยวมีเด็กจะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำบนรถ อุ้ยถ่ายได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ค่ะป๊อป เปลี่ยนเสร็จได้ยัง เสร็จยังเสร็จแล้วไหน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 ขอดูหน่อยดีขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราพาเอลินลงไปว่ายน้ำกันค่ะทุกคน อาจารย์ต้องเปลี่ยนชุดปะเนี่ย เปลี่ยนด้วยเหรอเข้ามาข้างในแล้วนะคะพร้อมไหมคะ อาจารย์นั่งรออยู่ที่ขอบได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอ นี่ เด็กพร้อมแล้วพร้อมยังคะพร้อมไหมคะขอดูนะอุ้ยมีแว่นด้วยค่ะ เราก็มีแว่นตาเหมือนกันนี่ นี่ไงนี่ แว่นตาว่ายน้ำ ได้ปะ เนี่ยนะใส่อันนี้ว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันนะคะแล้วก็ไปเจอกันในสระว่ายน้
เออ ลึกมาก
ำลึกมากเลยเหรอ มันลึกมากเลยเหรอ
ลึก
ลึกเหรอและอาจารย์จะยืนถึงไหมเนี่ยถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอจะจมไหมอ่ะ
ตัวเต้าอยู่ปตอแบบ อยู่ตัวใต้ๆเลย
อ๋อคุณครูอยู่ใกล้ๆเราไม่ต้องกลัวค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ
คุณครูต้องเดินตาม
อ๋อคุณครูเดินตามโอเคไปค่ะไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ เตรียมลงสระว่ายน้ำ <laughs> เป็นชุดว่ายน้ำกับเอลินชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำไปค่ะเตรียมลงสระทุกคน ลงน้ำแล้วค่ะเฮ้ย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 เอลินบอกว่าน้ำลึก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 ไม่เห็นจะลึกเลยแค่นี้เองทุกคน นี่ เอลินอยู่นี่แล้วค่ะ ไหนบ๊ายบายหน่อยค่ะ <laughs> มาแล้ว Ready go หุย หุยเอลินดำน้ำค่ะทุกคน ฮับ โอ้ เย้ เฮ้ย ฮึบ โห สุดยอดเขาฟังฮึบ ฮึบ โอ้ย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 ทุกคนเอลินว่ายน้ำเก่งกว่าเราอีกอะ เอลินว่ายน้ำเก่งกว่าเราอีกอะทุกคน เก่งมากเลยอะสุดยอดเลยอะไปหน่อย อุ้ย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 เร็วมากค่ะทุกคนเร็วมากฮับ ฮับ ถึงเส้นชัยแล้ว เก่งมากอะ ขอบ้างได้ไหมอันนี้ขอบ้างได้ไหมขอบ้างได้ไหม เห็นเอลินตีขาเราก็อยากตีขาบ้างค่ะทุกคนนี่ดูเราจะทำบ้าง1 2 3ฮึบ นี่คือเกาะขอบสระอยู่นะ ท่านี้ท่านี้ท่านี้ เฮ้ยได้อยู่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  โอ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะ คือบอกก่อนนะคะทุกคนเราว่ายน้ำไม่เป็น ตีขาไม่เป็น ลอยตัวในน้ำไม่เป็นนะคะ ดู แล้วดูหลานดูหลาน ดูเอลิน โอ้โห ไม่มีคุณครูด้วย ทำได้เองอะเราจะไปเตะขาแข่งกับไอรินค่ะทุกคน นี่เห็นไหมเตะขาแล้วแข่งกับไอรินดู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  ดูหลานคนเก่งของเรา นี่หันมามองด้วย เราว่าหลังจากนี้เราต้องลงคอร์สเรียนว่ายน้ำแล้วค่ะทุกคนนี่ตีขายังไม่ได้เลยอะลอยตัวอย่าพูดถึงเลย โหมาแล้ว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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหมุง มาหาแจ่มเร็วเร็ว เข้ามาเร็ว เร็ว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  โอ้โหเอลินดีมากสุดยอดเร็ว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  เร็ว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 โอ้โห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  ขายถึงก่อน เย้ สุดยอดเก่งมากเย้ Go and turn back อันเมื่อกี้คือไปแล้วหยุดใช่ไหมรอบนี้คือไปกลับไม่หยุดเลยแค่เราเดินยังเหนื่อยเลยอะทุกคน นี่คือสระมันยาวมากนะสำหรับเด็กตัวกระปิ๋วแค่เนี้ย ดูนะทุกคน เสร็จปุ๊บ turn back go โอ้โหไม่ได้หยุดพักเลย มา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 ถึงฝั่งแล้วถึงฝั่งถึงเหลืองเหลือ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 ง เย้ เดี๋ยวเราจะลองตีขาเตะขาในน้ำดูปึ๊บ นี่ก็ทำได้เป็นไงเอาไหมหนูเก่งมากลอยตัวในน้ำได้แล้ว ดูอย่าให้ปล่อยมือนะ แค่ตีขาก็เหนื่อยมากแล้วอ่ะ เหนื่อย เหนื่อยจมูกบานเลยอะ คือเอลินอะเรียนครึ่งชั่วโมงนะคะแต่เนี่ยคือผ่านไป15 นาที คนที่เหนื่อยอะคือเรา ไม่ใช่ เอาจริงๆแค่เดินในน้ำอ่ะก็คือเหนื่อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะว่ายน้ำให้ดูค่ะทุกคนเรามาเรียนว่ายน้ำเราก็ต้องว่ายน้ำได้นะคะ นี่มันไงนี่ <laughs> อยากตีขาได้กับเขาอะทุกคนคะคือว่าเมื่อกี้เอลินใช้โฟมตีขาใช่ปะแต่ว่าตอนนี้ ไม่มีโฟมแล้วอะต้องลอยตัวเองอะทุกคน ฮับ อุ้ยไปแล้วไปแบบไม่มีบอร์ดเลย ไปแบบไม่มีโฟม ตอนนี้นะคะใกล้เที่ยงแล้วค่ะเอลินใกล้เลิกเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะไปรอรับเอลินตรงนู้นนะคะ ไปค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะมีเด็กหมดพลังไปกินข้าวไหมคะ ไปกินข้าวอยากกินอะไรคะ
ซูชิ
ซูชิเหรอคะ ซูชิแถวบ้านไหม ข้างๆบ้านเรามีร้านซูชิเอาปะ
มันเป็นรถไฟ
เอาแบบรถไฟเหรออยากกินซูชิแบบรถไฟเหรอโอเคไปค่ะพาหลานไปกินซูชิสายพานนะทุกคนที่มันวิ่งอะใช่ไหมที่มันวิ่งมาเสิร์ฟเอลินใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคโอเค
นี่มันเป็นตดๆอ่ะ
ซูชิแบบวิ่งได้ใช่ไหมโอเคค่ะไปเจอกันที่ร้านซูชิค่ะทุกคนถึงร้านซูชิแล้วค่ะดีใจไหมคะตามสัญญาพาเด็กมากินซูชิสายพานเอลินชอบกินมากนี่หยิบมาแล้วหนึ่งอันอาแจมก็จะหยิบด้วยหยิบด้วยหยิบด้วยอาแจมอุ้ยเอาอันนี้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 นี่ไหนอยากกินไหม
นี่ ไอ้จะพ่อนี่นะ
อยากกินอันเนี้ยอยากกินอันเนี้ยอยากกินอันเนี้ย
ไหน ไหน
อันนี้เอลินหยิบให้หน่อยได้ไหมนี่นี่นี่
หรอ
เย้อยากกินไหน
ปลามอนอันไหนอ่ะ
เอาไข่ปลาไหมไข่ปลาแซลมอนไหม
ไหน
กินเปล่า
กิน
หยิบเลยไหนหันมาดูหน่อยหันมาดูก่อนหันมาดูก่อนนี
เอง มี่แต่ตาด้วย
มีไข่ปลามีแตงกวาด้วย
เองชอบกินแบบนี้
ชอบกินแบบนี้
มีอันเดียวนะอันเนี้ย
อ๋อมีอันเดียวด้วยโอเค
ไม่แย่นะ
อย่าแย่งนะขอแย่งหน่อย
ไม่ได้
<laughs> ขอแย่งหน่อย
ไม่ได้
ขอแย่งหน่อย
มีผู้
มีพูนี่มีเซตจานเด็กให้ด้วย นี่อันนี้ของอาแจ่มแก้วน้ำ
ไม่ใช่
อันนี้ก็ของอาแจ่ม
แต่ ใช่
อันนี้ก็ของอาแจ่ม
เอ๊ะ เอ้า
ชนกันก่อนเข้าปาก ตึ้ง อ้าว
ใช่ ก็จิ้มต่อด้วย ไอ้น่าจิ้มต่อด้วย
อ๋อต้องจิ้มซอสด้วยนะคะทุกคนนี่
เดี๋ยวดูชุดไอ้จำก่อน
กินเสร็จจะไปดูชุดให้อีกเหรอไม่เอาอ่ะ
ตอน ไม่
ทำไมต้องไปดูชุดให้ด้วยอ่ะ
เพราะว่าเห็นชุดไอ้จำเป็นเต่าเต่าขาดขาดเป็นแบบเต่าเต่าที่ไต่เต่าเต่าเลยอ่ะ
เราใส่ชุดขาดชุดเก่าขนาดนั้นเลย
มีสองอันน่ะ
กินเสร็จอ่ะเราต้องมาเรียงจานเป็นชั้นๆเดี๋ยวมาดูกันว่าเรากินไปทั้งหมดกี่จานนะคะโอเคไหม ไปค่ะเดี๋ยวไปกินก่อนนะคะอ้าวจะปิดเหรอจะปิดเหรอจะปิดเหรอชัวอิ่มแล้วค่ะ อิ่มหรือยังคะอิ่มแล้วมีพลังทุกคนเรากินกันไปกี่จานเอลิน
ที่ต่อจาน
22 จานค่ะทุกคนและนี่คือจานทั้งหมดที่เรากินค่ะแต่ ดูสิ บังเอลินมิดเลยอะ ไปดีกว่าอิ่มยังอิ่มแล้วไปกลับบ้านกันไปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย อุ้ย